ที่ห่างกว่าเราสิบห้าปีขึ้นไป
อืม
นั่นคือการเรียนรู้ให้มากที่สุด เรียนรู้ทุกเรื่อง
อืม
ไม่ใช่เขียนรูปอย่างเดียว
อืม
นั่นก็คือวิธีคิดและวิธีการฝึกตัวเองเรียกว่าการฝึกตน
อืม อืม อืม
เราเป็นผู้ฝึกตน
อืม
เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์
อืม
เห็นไหมแตกต่างนิสัยคนไทย
แตกต่าง แตกต่างมาก
นิสัยคนไทยไม่มีไม่มีคนฝึกตนดังนั้นจะเกิดขึ้นตามสันดานเขาเรียกภพชาติภพชาติมาอย่างไงสันดานมึงเป็นอย่างไรมึงจะเป็นอย่างนั้นจนตาย
อืม อืม อืม
มึงก็จะได้ สิ่งที่ มึงหาได้
อืม
เท่าสันดานมึง มึงไม่สามารถหาสูงได้มาก
อืม อืม
และมากขึ้นไม่ได้เพราะมึงต้องไปเจอคนสันดานที่สูงกว่ามึง
อืม อืม
คนที่มีสัตว์อยู่ในตัวยี่สิบตัว
อืม
มึงมีสัตว์อยู่ในตัวสิบตัว มึงขายได้แค่คนที่เป็นสัตว์สิบตัวเท่ามึงนั่นเองแต่มึงขายยี่สิบไม่ได้
อืม อืม
แต่ยี่สิบคือจำนวน รวยกว่าเยอะเก่งกว่ามึงเยอะ ดังนั้น ถ้ามึง